สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนนะคะเนาะวันนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะเรานะคะจะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะมากินข้าวค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ มีคะน้าหมูกรอบนะคะอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ ไก่ทอดนะคะ แล้วก็ผัดผักคะน้าไอ้ผักกาดกะหล่ำนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยแต่กระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อจ้านะคะ เสียงรถอาจจะดังในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพอบางคนเขาก็บึ้นรถเฮียงเนาะรถสิ่ง <laughs> รถสิ่งหลายผลนะคะปะพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
มาพี่น้อง คะน้าหมูกรอบ
มาค่ะพี่น้อง น้ำหมูกรอบอร่อยอร่อยเนาะ อันนี้กะหล่ำค่ะพี่น้อง กะหล่ำไฟหมู มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน กล่องก็สั่นแน่นะคะทุกคนเพราะว่า พัดลมเป่า พัดลมเป่าราคากล่องมันบ่แน่น พัดลมมันเปิดแห้งโพด อกไก่ทอดนะคะ ดู <laughs>
วันนี้บ่พูดพร่ำทำเพลงเลย กับข้าวแซ่บ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ก็พาพ่อแม่พี่น้องนะคะมากิน ข้าวนำกันนะคะกินอาหารนำกันก็จะมี คะน้าหมูกรอบอกไก่ทอดแล้วก็กะหล่ำใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะอาหารก็มีหลากหลายอยู่นะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยแต่กระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆนะเด้อจ้านะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ DC เดชาสมบูรณ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้ใดมักเลขมักเบอร์บ่ว่าสิเป็นหวยลาวหวยไทย จวดค่ะพี่น้องไปหาเพิ่นโลดค่ะ ถามว่าถูกบ่แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปตามความม่วนนะคะ ทุกคนค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำแน่ก็แล้วกันนะคะ ช่องน้อยๆช่องเล็กๆของเราเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้โด่งดังเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากไว้นำพ่อแม่พี่น้องนำแน่ก็แล้วกันนะคะ คลิปหน้าคลิปในมาพ้อกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ